อ๋อต้องออกไปเป็นหยัง อืม
เกือบมาให้แน่ เกือบเกือบแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เกือบคุณยาย
อ๋อ
ผู้หาผู้ละสิ โชคมาแท้
ไปเบิ่งเนี่ย
ผู้ช่วยของเรา
พอเพียงพอเพียงมามาทั้งพี่ลูก
เห็นหยังลูก
หาเก้าครับ
หาเก้า
ครับ
อะไรเห็นหาเก้า
ครับ
งวดที่แล้วเห็นหยัง
มันเห็นเจ็ดเก่าเลย
ไม่เห็นเจ็ดเก้าไปบอกแม่แม่ถูกบ่ลูก
ดอกไม้ธูปเทียนเหลือพี่น้องเด้อ
แม่มันก็โทรมาถามเลขออกว่าสิ
อ๋
จัง
ย่าย
อ
สิไปเอาพิเศษแบบพิเศษ
สิถือบ่บ่ย่ายเลยมันไปบอกว่าถือเลย
อ๋อถือซื้อเลย
ดอกไม้ธูปเทียน
เออมันบอก
ไหวไปขอน้ำเพิ่นครับ
อืม อ้าวเดี๋ยวไปดู เอานี่ของเบิ่งนะ
ข่อยเลี้ยวแต่ใกล้ข่อยเห็นเห็นเลขสองสองถนัดเลย
เห็นเลขหยังครับนะ
ฮะ ไอ้นี่มันเห็นจักสามโต้ไหม
สาม
เห็นสามโต้เลขหยังครับ
สามสี่สอง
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 สามสี่สองเจ็ด
อืม
ไอ้สองเจ็ดหนึ่ง
สามสี่สอง
สองเจ็ดหนึ่ง
มาอยู่ทางไหนทางบ้าน
สองเจ็ดหนึ่ง
ครับ
ไหนเรามาไหนได้เบอร์
อ๋อ
นี่ไปถ่ายไอ้ต้นนี่ไปถ่ายนี่ก็เลี้ยวแต่ใกล้กับว่าอันนี่นี่มันถนัดอันนี้
แม่น
อืมหาย
สามสี่สองสองเจ็ดหนึ่ง
หายหายตรงไหนครับ
แม่น
นี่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 
สองข่อยแน่มึงเขาว่า
นี่นี่
นี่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 
สอง ข่อยว่า สองเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดนะ
ฮะ
อืม
สองเจ็ดเจ็ด นั่นเจ็ดมันตัวใหญ่เออ
นั่นล่ะ แต่ว่าเจ็ดนี่ใหญ่เลยใหญ่เลย
เจ็ดไงเจ็ดกว้างแห้ง
สองเออ
เออ
อืม
สองเจ็ดเจ็ด
แต่ว่าคอยคอยเห็นสามสี่สองสองเจ็ดหนึ่ง
สามสี่สอง อ๋อ
อันนั้นดูคอยดูนะ
เนี่ย
สองเจ็ดหนึ่งสามสี่สองสองเจ็ดหนึ่ง
เนี่ย สามสี่สองสองเจ็ดหนึ่งนั่น นี่มัน
โรช้าง
แม่นมันตัวนี้คือเอาสายแห้งหัวหน้า
นั่นไว้
เอ้าของตัวมาทางมาทางคักเดียว
เนาะ
ไปถ่ายไปถ่ายอันนี้คอยนั่งกับเจ้านั่นดิคอยคอยไปถ่ายกับเจ้านั่นดิ
บ่แน่แม่นมันก็ เออเป็นมันแกแม่นเนาะ
ใช้ตะเกา
อ่า
แห้งสายแห้ง
เจ็ด
นี่นี่เจ็ดนี่นี่นี่สองเจ็ดหนึ่งนี่นี่นี่เนี่ย
เอ้า
อืม
มันแลนสิ
เอกสองสองนี่มันไก่กัน มานี่ก็เจ็ดหนึ่ง น่ะ
มันมันกะของผมเนี่ยของผมกะได้มาตัวนี้บัดนี้
หายเจ้าไหนตัวไหนมันกลับกันบ่
หนึ่งเจ็ดสองครับผม
หนึ่งเจ็ดสอง
ผมเห็นป่ะผมเอาลอตเตอรี่เลย
ออกไปเอาลอตเตอรี่เลย
ได้ครับดึงมาแล้ว
นี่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 
อันนี้เพิ่นได้กลับกลับห่างกัน
นี่สองเจ็ดหนึ่ง
เออกลับขางกัน
สองเจ็ดหนึ่ง
ตัวนี้เนี่ยสองเจ็ดหนึ่งดิ
อ๋อสองเจ็ดหนึ่งอันนั้นหนึ่งเจ็ดสอง
อ่า นี่สามสี่สอง
ครับหนึ่งเจ็ดสอง
อ๋อ
สองเจ็ดหนึ่ง
สามสี่สองสองเจ็ดหนึ่งอ่ะจ้ะ
สองเจ็ดหนึ่ง เออ
รางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่ง
รางวัล
ต้องเป็นว่าจันนี้เนี่ย
สามสี่สองสองเจ็ดหนึ่งรางวัลที่หนึ่ง
สามสี่สองสองเจ็ดหนึ่งรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งค่ะ